ครับ สวัสดีครับ รีวิวสินค้าจากร้านพ่อตรีเฟอร์นิเจอร์ครับ วันนี้มีบันไดไม้ไผ่นะครับ มานำเสนอนะครับผม บันไดไม้ไผ่ของทางเรานะครับ จะมีขนาด 4 เมตรนะครับ 5 เมตร 6 เมตรครึ่ง แล้วก็ 7 เมตร 8 เมตรนะครับ โดยที่บันไดไม้ไผ่ของทางเรานะครับ จะทำฐานให้กว้างครับ ปลายจะเรียวครับผม ปลายจะเรียวครับ สาเหตุที่ทำฐานให้กว้าง เพราะว่า จะได้เพิ่มความแน่นหนาแข็งแรงในการใช้งานนะครับ ให้ฐานมั่นคงขึ้นนะครับ บันไดของเรามีทั้งขั้นเหยียบแบบแบนนะครับ เป็นขั้นเหยียบแบบแบน แล้วก็ขั้นเหยียบแบบกลมนะครับ มีวิธีเลือกบันไดนะครับ มาแนะนำวันนี้นะครับ ขั้นเหยียบกลมกับเหยียบแบนมันต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันที่ขั้นเหยียบแบบกลมก่อนเลยนะครับ ขั้นเหยียบแบบกลมนะครับ ข้อดีคือ เหยียบขึ้นง่ายครับ ไม่เจ็บเท้าครับ ไม่ค่อยเจ็บเท้าเท่าไหร่นะครับ จะทำให้เรายืนทำงานได้นานนะครับ สบายเท้าขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ขั้นเหยียบแบบกลมนะครับ ดูตรงลำหลักครับ เข้าไม้ไปนะครับ ขั้นเหยียบแบบกลมจะกินเนื้อไม้ในฝั่งของท่อนลำหลักไปเยอะนะครับ ก็จะทำให้เหลือบางนะครับ เหลือด้านข้างที่เจาะเข้าไปบางนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับขั้นกลมข้อเสียก็คือ ลื่นครับผม เวลาขึ้นรีบๆจะลื่นครับ จะเกิดอันตรายได้มากกว่านะครับ และในส่วนขั้นแบนนะครับ ต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ ดูนะครับ ขั้นเหยียบแบบแบน ดูท่อนไม้ในลำหลักนะครับ เนื้อไม้ด้านข้างจากที่เจาะไปแล้ว จะเหลืออยู่เยอะกว่านะครับ ข้อเสียก็คือเจ็บเท้านั่นแหละครับ แต่ก็แลกมาด้วยความแข็งแรงมากกว่านะครับ ส่วนมากช่างมืออาชีพเขาจะใช้กันเป็นขั้นเหยียบแบบแบนนะครับ เพราะเขาใช้งานประจำใช้ทุกวันใช้ทุกชั่วโมงนะครับ ส่วนขั้นเหยียบแบบกลมจะเป็นคนที่อยู่บ้านทั่วไปนะครับ ใช้ตัดกิ่งมงกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของลูกค้านะครับ ความถนัดของผู้ที่สนใจนะครับ มาเลือกชมเลือกใช้กันได้นะครับ บันไดของทางเรานะครับ สามารถ custom order มาได้นะครับ ระยะความสูงความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สนใจยังไงทักกันมาเลยนะครับผม สวัสดีครับ